เอาเสียงดังๆฮะ ออย มาไม่ทันเหรอ ไหนออยจะจำศีลเหรอ วันนี้ไม่ได้จำ
วันนี้มากับพ่อด้วยค่ะ
อืม
พ่อก็มา
แล้วจะมาจำศีลเหรอ
คะ
จะมาจำศีล
ไม่ได้มาค่ะ
ทำไม
ขายเสื้อผ้าอยู่ค่ะ
ของหวาน เนี่ยเอาเอา เอาอาหารก่อน เอาของหวานทีหลัง นะ <laughs> มันจะทำใจสงบยังไง คุยกันตลอดเวลาฮะ
ติ๊กบอกด้วยว่าเอามากี่แพ็ค อ๋อเอามาห้าเอ้ยหกค่ะ เอามามาห้าแพ็คเหรอ หกแพ็ค ติ๊กเอามาหกแพ็คเจ้าค่ะ คุณติ๊กเอามาหกแพ็คเจ้าค่ะ
อืม ตีข้องนะ หนึ่งครั้งพันหนึ่ง สองครั้งสองพันสามครั้ง นะ สามพัน ก็ สองอาทิตย์ก่อนนะตีกองสามเดือนนี้จะหกพันแล้วนะ ทำไมนาไม่ได้ทำศีลทำอะไร มันเกษียณแล้วมันมีงานทำฮะ มีได้เหลือภาวนาอ่าเหมือนกันเนี่ย มันเกษียณแล้วใช่ไหม ฮะ รออะไรรอได้ความตายฮะ
พอดีโยมไม่ได้เอาชุดขาวมา
โอ้ยไม่เป็นไรของเรามีอยู่ <laughs> เรื่องนี้ก็ไม่มีปัญหา <laughs> ชุดขาวก็เยอะๆนะ สำหรับโยมสำหรับอ่ะสำหรับผู้ชายสำหรับผู้หญิงก็มีอ่ะ มันก็ต้องมานานๆหน่อยอาทิตย์หนึ่งฮะ ฮะ มันทำอะไรทำอะไรที่ที่บ้านฮะไม่ได้กินฮะไม่ได้คุยกันกินกันนอนกันฮะ เนี่ยนอนกันนะ ขาเวลาให้ตายแล้วฮะ ของเราไม่มีเวลาแล้วฮะของเรามันแก่ลงแล้วใช่ไหม ฮะ มันเดียวนะมันร่างกายมันเสื่อมไปเสื่อมลงนะ มันไม่ดีขึ้นแล้วฮะฮะเดี๋ยวรอรอแต่ความตายฮะและยังไม่ทำประโยชน์เนี่ย ฮะ ก็ไม่เป็นไรก็นั่งเก้าอี้ก็ได้ก็นั่งภาวนาก็ได้ ฮะ เนี่ยมันไม่ได้ของเรานะมัน <coughs> การฝึกสมาธิไม่ใช่การฝึกร่างกาย ฮะ มันการฝึกจิตใจอ๋อนะและจิตใจอยู่ภายในฮะหลับตานั่งสะดวกสบายฮะอยู่กับพุทโธก็ลมหายใจเข้าลมหายใจออกถึงใจมันสงบ <coughs> คนก็ไม่รู้จักความสุขนะที่เกิดในใจเนี่ย ครูก็คุยกันตลอดเวลานะมันเลยคิดว่าเออทำไมใจไม่สงบฮะ มันการคุยกันภายนอกและภายในก็เหมือนกันนะมันกิเลสก็คุยกันกับเราตลอดเวลาฮะแล้วบอกว่าอะไรอยากได้นี่อยากได้โน่นนี่ไม่พอใจโน่นก็ไม่พอใจฮะ ฮะนี่เรียกว่ากิเลสฮะ เคยได้ยินนะฮะ มีแต่ความอยากได้ความอยากได้หรือความไม่อยากได้อะทำให้เราเป็นทุกข์ อริยสัจที่สองทุกขัง ไม่อริยสัจที่หนึ่งทุกขังอริยสัจจังนะอริยสัจที่สองนะมันทุกข์มาจากไหนความอยากได้คนที่อยากได้เยอะ มีทุกข์เยอะ <laughs> ไม่ได้ดูน้ำนะ <laughs> ฮะคนที่อยากได้เยอะมีทุกข์เยอะคนที่อยากได้น้อยก็ทุกข์น้อยอ่ะเนี่ย <coughs> และทำใจให้สงบมะไม่ได้เสีย <coughs> ไม่เสียเงิน ทำไมไม่ได้ เวลาใจก็ภาวนาก็ไม่ได้แล้ว นะเวลาใจก็ไม่ได้รับบาปรับบุญนะ และส่วนมากก็รับแต่บาปฮะ ฮะส่วนมากก็คนไปที่ไหนฮะ รู้ไหม ตกนรกฮะ ไม่ใช่ไม่นามไม่ใช่นะผมเชื่อพระพระพุทธเจ้าผมไม่ได้ไปนรกฮะ เนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้นนะเหมือนศาสนาคริสต์ก็เหมือนกันโอ้ผมเชื่อพระเจ้าผมเชื่อพระเจ้านะเวลาตายไปแล้วตกนรกทั้งหมดนะฮะเพราะว่าไม่ได้รักษาศีลห้าฮะคนที่ไม่รักษาศีลห้าจะไปที่ไหนก็รู้ฮะต้องรักษาศีลห้าเต็มที่ <coughs> และทุกวันทุกวันฮะ นี่สำคัญฮะและจิตภาวนาฮะทำสะอาดร่างกายทุกวันใช่ไหมฮะฮะ ฮะเพราะว่าร่างกายมันสกปรกฮะแต่ชาวของของร่างกายไม่ได้ดูแลไม่ได้ทำสะอาดชักฟอชักฟอชักฟอพุทโธพุทโธพุทโธฮะ เมื่อเมื่อล้างจานนะพุทโธพุทโธพุทโธเมื่อซักผ้าพุทโธพุทโธพุทโธฮะ แต่คิดเรื่องอะไรคิดเรื่องอนาคตนะฮะแล้วก็คิดเรื่องอดีตนะอดีตก็ผ่านไปแล้วแก่ไม่ตกฮะ ฮะ และอนาคตยังไม่มาและอนาคตหน้าที่ของเราวาดเอาไปนะ ก็ไม่เคยมา ใช่ไหม นี่มันทุกข์ทำไม <laughs> ทุกวันทุกวันต้องวาดภาพอนาคตเนี่ยเมื่อทำอย่างนี้ก็จะดีขึ้นฮะเมื่อ <coughs> เมื่อหางานใหม่ก็ก็ได้เงินเยอะ และพรุ่งนี้จะเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ได้งานใหม่ไม่ไม่ได้เงินใหม่ฮะไม่ได้เงินฮะ <coughs> เนี่ย แต่เมื่อภาวนาทุกวันทุกวันจะดีขึ้น เรื่อยเรื่อยเรื่อยฮะเมื่อวันก็นั่งกี่ชั่วโมง
หนึ่งหนึ่งชั่วโมงค่ะ
อ่า เล่นนะ
นั่ง หลายชั่วโมง
อ่า เล็ก วิ ไม่พูดโอเค เนี่ยทุกวันทุกวันวิวิเคยเก่งนะมามาบ่อยๆเดี๋ยวนี้มันมันหายไปนะทั้งทั้งพัน ทั้งในพรรษาก็หายไปนะไม่รู้ไปไหน ไม่ได้ขออ้างดูละดูลูกหลานนะ เนี่ย
ลุกขึ้นมาก็นั่งนะคะหลวงพ่อ
ฮะ
ลุกขึ้นมาก็นั่งค่ะ
เออ
แล้วนั่งบ่อยๆลุกขึ้นมา
เออ ก็นั่งบนเก้าอี้ก็ได้ฮะปะโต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 ฮะ เนี่ย เนี่ยทำใจสะอาดก็มันสำคัญที่สุดนะเพราะว่าใจจะไปชาติหน้า ฮะ และในใจก็บาปกับบุญก็ติด นะ ฮะ เนี่ยกำลังเก็บกระเป๋าเพื่อชาติหน้าใช่ไหมรู้ไหมฮะ นั่นเลยใส่ของดีอันเดียวฮะ ไม่ใช่ความคิดความคุยกันความทำอาหารการกินนะนั่นมันนี่ไม่สำคัญเท่าไหร่ฮะ เรียนทำอาหารเรียนทำนี่คุยกันก็คุยกันก็ไม่ต้องไม่ต้องฝึกนะ มันเองไปเองฮะปากจะไปเองนะ สติก็ไม่มีฮะ ทำชีวิตก็ก็เป็นประโยชน์นะฮะ แล้วบางบางคนก็ไปหาหมอเต่าฮะ
หมอเดาเหรอคะหมอดู
หมอเต่า
หมอดู
หมอดูเต่า
หมอดูเจ้าค่ะ
ฮะ
หมอเดา
ฮะ หมอดูที่เต่านี่หรือเต่าโน้น
เต่าเหตุการณ์ ไม่ไม่ใช่ หมอดูเต่าใช่ไหมเจ้าคะ
เออ
เต่าเต่างอยอะไรนี่
เออก็คิดว่าเป็นอย่างนี้คิดว่าเป็นอย่างโน้น
อ๋อเดาเดา
เต่า อ่า ยังไม่ ก็ต้องเขียนใหม่นะอ่า
ดอเด็กเจ้าค่ะ
ตัวเด็กเต่าเต่าอ่าอ่าอ่าเต่านะมาดูที่เต่านะอ่ะ
เดา
และไม่เคยพูดเลี้ยวไหลเรื่องเราใช่ไหมฮะพูดในความดีนะอนาคตเนี่ยความดีขึ้นมาก็อนาคตโน้นก็ความดีขึ้นมาไม่ได้ไม่ได้พูดว่าอ่าพรุ่งนี้จะมีอุบัติเหตุและและเกือบตาย หมอดูใช่ไหม ฮะ
หมอดูคู่กับหมอเดาเจ้าค่ะ
หมอดูกับหมอเดา เนี่ยมันเชื่อนะ บางคนก็เชื่อผีบางคนก็เชื่อหมอดูนะแต่ในจิตใจเขียนหมด นะเมื่ออ่านออกได้เนี่ยมันจะมันจะรู้หมดนะ เนี่ย ไปหานี่ไปหาโน่นนะ บางคนก็เล่นลอตเตอรี่ฮะบางคนก็เล่น เล่นลอตเตอรี่ใต้ดินด้วยนะ
ช่วงนี้ไม่ได้เล่นค่ะ
ใช่ออกพรรษาจะเล่นแน่นอน โอ้ย
โดน
เนี่ย สั่งบุญภายในฮะมันก็ไม่มีปัญหาชาติหน้าฮะ มันการน้ำใจนะมีความน้ำใจมีความเคารพนับถือฮะมีความกตัญญูฮะและเมียรักษาศีลห้าก็ขึ้นสวรรค์ได้ฮะ มันน้ำใจก็ไม่พอก็เกิดเป็นมนุษย์นะเมื่อความเคารพนับถือก็ยังไม่พอเกิดเป็นมนุษย์นะแต่ต้องรักษาศีลห้าให้ดีฮะ เพลินอยู่ไหนเพลินส่วนมากก็เพลินอยู่นรกนะฮะเหมือนพระก็เหมือนกันฮะ ฮะพระก็ยอมก็เหมือนกันฮะคนไหนที่ไม่รักษาศีลฮะก็ต้องตกนรก ฮะไม่ใช่พระส่วนมากก็พระคิดว่าของเราไม่ตกนรกฮะ แต่ Luangta Maha Boowa ก็พูดนะฮะทำได้ไหมฮะโอ้เมื่อไปนรกนะโอ้ผาสีเหลืองเต็มที่เนาะ ฮะ เนี่ย พระชั่วก็มีพระดีก็มีก็หลวงตาก็พูดบ่อยๆฮะในวัดเนี่ยฮะ ถามหลวงตานะเออที่นี่ก็พระดีหมดนะหลวงตาก็ตอบว่า พระดีก็มีพระชั่วก็มีอยู่ในวัดนี้แต่หลวงพ่อก็ไม่หลวงตาก็ไม่ได้พูดนะคนไหนก็ดีคนไหนก็ชั่วต้องเอาเลือกเอาเอาเอง ฮะ เข้าใจไหมฮะนะ นี่ทำประโยชน์กับชาตินี้ฮะเนี่ยมันเลือเลือกี่ปีฮะสิบปียี่สิบปีฮะ ยังไม่ทราบ อายุเท่าไหร่
อายุเจ็ดสิบสองปีครับ
เจ็ดสิบสองโอ้ เนี่ยหลวงพ่อจองมรณภาพแล้วใช่ไหม
ค่ะ
หกสิบหกสิบอะไรหกสิบสี่หกสิบสาม คิดว่าประมาณนี้ประมาณมันหลวงพ่อ
ค่ะ ไม่ถึงเจ็ดสิบค่ะ
อ่ายังไม่ถึงเจ็ดสิบนะ
หลวงพ่อคะ แล้วน้ำใจที่มากๆนี่คือทำยังไงคะ ที่จะมากพอที่จะได้ไปสวรรค์
อ๋อที่จะมาพ่อนะอ๋อเอาไม่ได้คิดเรื่องตัวเอง นะคิดเรื่องคนอื่นนะเวลาเห็นคนอื่นก็มันมีปัญหาก็ก็ช่วยน้อยหายหายนี่หายโน่นนะ ไม่ได้ให้ตลอดนะ นะไม่ได้คิดถึงเรื่องตัวเองนะ เดี๋ยว
หลวงพ่อโยม โยมทำดีแล้วภาวนาดีรักษาศีลห้าดีแต่ถ้าโยมไม่อยากไปสวรรค์แล้วเจ้าคะอยากพอตายแล้วอยากเกิดให้มันเสร็จสิ้นไวๆ
อ่ะก็ได้ ก็ คนนี้ก็เลือกได้นะก็ลุงแต่พูดบางบางที่ก็พูดเรื่องเนี้ยนะคนคนไหนนะมีมีพระหนึ่งหนึ่งหนึ่งองค์นะสมัย สมัยหลวงปู่มั่นนะมันที่ตายมันเป็นมาลาเรียนะ แล้วแล้วคนนี้ก็ตายนะนะนะคนนี้ก็เป็นพระดีนะ เวลาตายไปแล้วนะมันจะ อยู่อยู่อยู่ไหนอยู่ไหนนะก็ก็ขึ้นไปแล้วแล้วเจอคนแก่นะแล้วคนแก่บอกว่าเนี่ยมันเป็นทางสวรรค์นะ อ่ะเวลาอยากไปสวรรค์ก็เนี่ยไปไปทางนี้นะ เนี่ย พระอันนี้บอกว่าโอ๊ย อยู่น้ำอยู่น้ำนะยังยังไม่ไปยังไม่ไปสวรรค์อยู่น้ำนะแล้วไปทางอื่นก็ก็เจอเจอบ่อน้ำและ และและช่วงนั้นก็ก็มีแม่ที่ตักตักน้ำนะโอ้อยู่น้ำอยู่น้ำปุ๊บเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ก็เลือกได้แต่คนที่มีบาปที่ติดบาปเยอะนะที่ไม่อยากไปไปที่ติดบาปเยอะนะมันจะไปนรกนะ และไม่มีการเลือกนะคนที่ไม่มีสติคนที่ไม่ไม่ได้ภาวนาก็ บางที่ก็ไม่มีการเลือกนะแต่คนดีก็ปกติมีการเลือกนะ <coughs> มีได้ให้ไม่ใช่เอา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 ฮะ เนี่ยมันน้ำใช่ฮะ ใช้ก็เป็นน้ำนะ คนเนี้ยก็คนไหนก็ก็เห็นอยู่ก็ช่วยคนนั้นคนนั้นก็ช่วยคนนั้นอะไรไม่ได้คิดเรื่องตัวเองนะ แล้วชาติหน้านะถ้ามันจะร่ำรวยก็ไปสวรรค์ก็ได้นะ เข้าใจยัง ฮะได้ทำประโยชน์นะฮะ ศรีสะเกษเมื่อมีวัดนะก็ไปจำศีลที่วัดนะ ฮะ นั่งภาวนาปังนะอย่างน้อยก็วันละชั่วโมงหนึ่งฮะ เลยเลยเลยเมียคาร์ลอสก็เหมือนกันนะฮะคิดว่าเออผมยังมียังยังมีสี่สิบปีห้าสิบปีไม่รู้พรุ่งนี้ก็อาจจะตายก็ได้นะ ฮะ ของเราไม่รู้จะตายเมื่อไรฮะบางคนคิดว่าเออวันนี้อ๋อขับรถก็ไปไปไปช้อปปิ้งในเมืองนะปุ๊บอุบัติเหตุตายฮะ ฮะ ตายมันรวดเร็วแล้วแต่เวรแต่กรรมของเราคนไหนที่เวรกรรมดีฮะที่อายุยืนก็มัน มีอายุยืนไม่ว่าอะไรนะคนไหนที่อายุสั้นนะที่ทำผิดชาติก่อนๆนะมันมีอายุสั้นไม่ว่าก็ฮะยี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีก็ตายก็ได้ฮะแล้วแต่เวรแต่กรรมนะไม่เกี่ยวกับ ชาตินี้เกี่ยวกับชาติก่อนฮะ มันชาติก่อนแกไม่ตกนะอาทิตย์แกไม่ตกแต่เที่ยวนี้ทำใจดีฮะทุกวันนะคิดว่าตอนเช้าโอ้วันนี้ก็ทำใจดีๆนะเนี่ย ตื่นขึ้นมาคิดว่า คิดแต่เรื่องทำความดีนะเนี่ย
พ่อเจ้าคะถ้าเราไม่อยากเกิดอีก
อย่าไม่อยากว่าอะไร
ไม่อยากเกิดอีก
ไม่อยากเกิดอีก ต้องต้องไม่ชีวันนี้ไม่ชีก็ไม่อยู่นะมันต้องปวดเป็นชีเลย เนี่ยต้องต้องใช้ชีวิตที่ที่เหลือในใน ในใน ศาสนาธรรมนะ รักษาศีลแปดนะและภาวนา ที่ทำได้ดีที่สุดนะแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมงสิบสี่ชั่วโมงสิบหกชั่วโมง นะ
แล้วต้องศีลแปดเหรอคะ
ใช่ ศีลห้าก็ไม่พอ ศีลห้า พอสำหรับโสดาบันนะ แต่ศีลศีลแปดก็ ก็ต้องใช้เพื่อเป็นพระอรหันต์หรือพระอนาคา หรือพระสกทามันก็ต้องยกเลิกนะ โอเคพอแล้ว ฮะ
สาธุ
ครับพอยะถาวาริวหาภราปริปุเรนติสาการัง เอวเมวะอิโตทินังเพทนังอุปกปติอิชิทังปฏิทังทุมหังคิปเมวะสมิจโตสัพเพภเรนตุสังกปาชันโดปนาราโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเทภวัตวันตรายโยสุขีติคายโยโคภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลังภวัตุสาปมังคลัง รักขันตุสาปเทวตาสาป Buddha นุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวัตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเทวตาสาปธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวัตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเทวตาสาปสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
สาธุ
สระเอ ตอเต็กสระอาใช่ไหมเต่า
ดอก
เต่าเต่าเต่า
เดาสระเอดอเด็กสระอา
อ่า เต่า ใช่เต่า
เดา หมอดูหมอเดา
เต่าเต่าถูกก็เต่าผิด
เจ้าค่ะ ค่ะ คนที่ไปหาหมอดู
อืม
หมอดูจะเป็นลักษณะหมอเดาเจ้าค่ะ
อ่าหมอเต่าอ่า
หมอหมอเดาเจ้าค่ะเดา
เนี่ย เนี่ย อ๋อยังไม่แต่งงานใช่ไหม
แต่งงานแล้ว
แต่งงานแล้วเสียดาย <laughs> เสียดายเสียดายคิดว่าเป็นแม่ชีก็ได้
อยากบวชอยู่ค่ะ
<laughs> อยากบวชฮะ
ค่ะ
มีลูกกี่คน
ไม่มี
ไม่มีอ้าวโอเค ไม่มีปัญหาทิ้งทิ้งสามี
ตอนตอนนี้สามีกลับมาเมืองไทยยังไม่ได้
สามีอยู่ไหน
อยู่บาเลนทำงานอยู่บาเลน คงเป็นปีอะ